ป๊าด
อ๋อ เห็นแล้ว
เพิ่นช่วยกันเฮ็ด สิเฮ็ดขุด เสา ปลูกศาลาในน้ำ หนองน้ำ เด้อทุกคน เพิ่นกำลังสร้างวัด วัดป่าหนองสองห้อง อำเภอไทยเจริญ ปู่ชวน อืม เพิ่นไหมไทยมา เดี๋ยวทุกคน นี่นะ มีแต่พระ เพิ่นช่วยกันเฮ็ดตีผัง ขุดหลุม เสา เพื่อที่จะสร้างศาลาในหนองน้ำ แบบดีทุกคน อนุโมทนาสาธุ บุญล้นหลาม บุญใหญ่บุญโต สาธุ
ทีหลังเป็นกิจการใหญ่ๆ
มื้อนี้เพิ่นสิพามาขอขมา จอมยุทธ ก่อนไป ไป แม่ไปแล้วบ่
มีทีแต่บ่มีบุคคล มีทีมีบุคคลแต่บ่มีธรรม มีการเผยแผ่ธรรมมีการปฏิบัติธรรมเพียรธรรมสอนธรรมก็บ่ ต้องให้มันครบสี่ต้องสร้างขึ้นมาให้ได้ครบสี่ นี่ล่ะ ของเฮ็ดได้ยาก แต่ว่าข้อยเฮ็ดได้ครบบ่ได้ล่ะ มันออกไปแห้งแล้ว ศาสนสถานเพิ่นบอกวัด วัดแต่ละวัดบ่ค่อยจะบ่ได้ค่อยเลือก ต้องเบิ่งชัยภูมิที่มัน
เอ้า
ได้อ่านต่อไปเมื่อหน้าสถานที่ต้องเหมาะเจาะ
ได้บ่น้อข้อย
บ่แม่นคุกคีตีโมงกับบ้านเมืองสังคมเกินไป ตามบัญญัติพระพุทธเจ้า ห่างจากชุมชนเท่าใดเท่าใด ศาสนาวัตถุก็อยู่นำศาสนา มีพระอยู่เท่าใด มีญาติโยม
อยากหัวเลยเนาะ
เป็น อยากเฮ็ดเพื่ออวดแนวอื่น
เด้อพี่น้อง
อยากสิแปลแนวอื่น
สิเป็นศาลา
เอาประโยชน์อย่างเดียว
เป็นศาลาอยู่ในนี้
ศาลาสิ่งก่อสร้างข่อยบ่ได้มีลิงมีลายนำผู้ใด ลิงลายสวยงาม เอาประโยชน์ใส่สวย คันมีประโยชน์ก็เฮ็ด คันบ่มีประโยชน์บ่เฮ็ด อานิสงส์คือประโยชน์ประโยชน์คืออานิสงส์บ่หมาย
หลวงปู่ชวน
เฮ็ดหยังขึ้นมามีประโยชน์
เพิ่นเทศน์
คนสร้าง นะครับ สร้างมาแล้วก็ศาสนาบุคคล อบรมสั่งสอน ถึงพระเณรถึงหยัง เห็นบอกว่า
คือคลานขึ้น สิคลานขึ้นไปไส นี่แม่ <laughs> จอมยุทธ
ไปมองกันมันบ่ได้
จอมยุทธบ่
ในร้อยวัดมีเมธีหนึ่ง
<laughs>
ส่วนหนึ่งในร้อย
ไหมไทยเพิ่นก็มาขุดคือกันพี่น้อง เพิ่นมาช่วยเป็นผู้สร้าง
ในพระสงฆ์ส่วนหนึ่ง ในร้อยวัด
เอารถอันนี้แล้ว เอารถคูนไว้แล้วก็ขุด
เกิดประโยชน์ใหญ่มหาศาลเลย เขาก็ค่อยก็จังค่อย
อนุโมทนาสาธุนำเพิ่น
นะบ่ได้หลายคนเด้
พระสร้างวัด
นั่นบ่เฮ็ดหยังได้แน่ล่ะ ใจไผใจมันบ่ได้
พระสร้างวัดพี่น้อง
มันอย่าติบ่ให้เลย ไผก็ตาม
ไหมไทยเป็นตาอยากหัวคักเด้อ
เออนั่นบ่ให้เลย
<laughs>
เออผิดกันเป็นผิด
อืม
ย่อมผิด
เพิ่นก็เป็นตาอยากหัว
มันต้องต้องพันนั่นมันสิได้
อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ไหมไทยเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกคือกัน บ่ได้มาช่วยสร้างซื่อซื่อ เฮ็ดนำเดะพี่น้อง ดีเนาะ โอ๊ย เพิ่นว่าพากันหนาวเดะเนาะ
ครับเป็นโอกาสอันดีของ พี่น้อง อ่าแม่ครัว
อ่าพี่น้องพี่น้องยโส
พี่น้องแม่ครัวเอา
พี่ อ๋อพี่น้อง
อ่าน้องสองห้อง
อ๋อเป็นการบอกบุญนำเป็นการบอกบุญพี่น้องอิหยังกับไทยเจริญมัน
น้องสองห้อง เอาเดี๋ยว ให้เจริญ
บ้านหนองสองห้องโดยเฉพาะพี่น้องอำเภอไทยเจริญนะครับ เรามีส่วนร่วม ที่จะช่วยกันนะครับ การเฮ็ดบุญนั่นขึ้นอยู่กับ อ่าจิตศรัทธาขึ้นกับผู้ที่เลื่อมใส
ครับ
แน่นอนนะครับพระพุทธศาสนาบ่ได้ไปไสครับอยู่ตรงนี้และก็อยู่ตลอดนิรันดร์กาลของชีวิต พวกเฮาชาวไทยพวก เฮาศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับยโสธร ก็คือจังหวัดอำอ่าอำเภอไทยเจริญ หรือหน้าที่ตรงนี้วัดสองห้องนะครับ ผมไหมไทยบอกกล่าวบอกบุญกับพี่น้องนะครับ ผู้ละบาทผู้ละเบี้ยผู้ละใบผู้ละสิบผู้ละเศร้า เราสามารถที่จะต่อยอดนะครับ นั่นก็คือ อ่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป แม้กระทั่งพี่น้องชาวไทยทุกคนอยู่ที่ตรงไหน ได้ครับซอยกันได้นะครับ ผู้ละ อ่าผู้ละมีอ่ามีจิตศรัทธามีจิตใจที่จะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ยินดีต้อนรับบอกข่าวบอกบุญพี่น้องครับผม
อืมสาธุ
อนุโมทนาสาธุครับ
เอาไปโพดเอาเด้อบานโอ้